สุดท้ายน้ำแข็งก็ต้องละลาย พอเข้าใจไหม แต่เข้าใจยังไม่พอ พอเข้าใจก็น่าจะพอนะ ถึงเข้าใจยังไม่พอ พอเข้าใจก็น่าจะพอ พอไหม ไม่พอ บางคนพอได้แต่มันได้ไม่พอนี่ ใช่ไหม พอได้ แต่ได้ไม่พอ แล้วใจพอไหม ถ้าใจไม่พอ ต่อให้ได้มากกว่านี้จะพอใจไหม ถ้าใจไม่พอ ไม่มีทางพอใจ ถ้าใจไม่พอ ถ้าพอใจได้แค่จิ๊ดนิดเดียวก็พอ ถ้าใจไม่พอได้ทั้งโลกทั้งดวงดาวก็ไม่เคยพอใช่ไหม พอได้ ได้เงินเดือนได้ต่างๆ ได้ความรักความหวังดี ได้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงจากคนนั้นคนนี้จากสามีจากลูกจากภรรยาจากใครต่อใครเนี่ย พอได้ไม่ใช่หรือ แต่ได้ไม่พอ เราน่าจะได้มากกว่านี้เนี่ย เป็นความต้องการของเราเอง เขาก็ให้เท่าที่เขาให้ได้ พอนึกออกไหมทีเนี้ย เขาก็ให้เท่าที่เขาให้ได้ น่าจะให้ฉันมากกว่านี้ เขาไม่ได้มีเราคนเดียวนี่ใช่ไหม มีตั้งเยอะแยะเลย เขามีคนเราคนเดียวที่ไหนล่ะ เขาก็ให้เท่าที่เขาให้ได้ ตามหลักธรรมจะบอกยินดีในสิ่งที่คนอื่นเขาเจือจานให้มา พอใจแค่นั้น จิตไม่ดิ้นรนละ ได้แค่นี้คือแค่นี้ แม้แต่ความรัก ความหวังดี ความปรารถนาดี นามธรรมเนี่ย รูปธรรมด้วย เช่นเงินอะไรต่ออะไรเงี้ย นะ วิธีธรรมะทำให้เราเข้าใจแบบนี้แหละ พอได้